สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านผมหมอเสงครับว่านเนี่ยมันเป็นหัวมีลำต้นเป็นใบต้นไข่ดอกกระเจียวแต่กระเจียวไม่มีหัวแต่ว่าว่านเนี่ยมีหัวแล้วหัวมันเนี่ยคลายหมดลูกนะครับคำว่าคลายหมดลูกเนี่ยธรรมชาติมันสร้างนะสร้างไอ้ว่านช่ามุดลูกให้คลายกับหมดลูก ธรรมชาติทําไมถึงสร้างออกมาเป็นอย่างนั้นที่สร้างออกมาเป็นอย่างนั้นก็เพื่อให้คนเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเมื่อไปพบเห็นเนี่ยคนที่ฉลาดไม่มีไหวพริบจะรู้เลยว่าโอ้ยธรรมชาติมันสร้างไอห้หัวว่านช้างลกให้คล้ายกับมดลูกนี่ก็เพราะว่าอยากให้คนเรารู้ว่าอาญาตัวเนี้มันรักษามดลูกได้นะนะครับเพราะฉะนั้นว่านช้างลูกมันจึงคล้ายๆกับมดลูกของผู้หญิงหรือคล้ายๆกับเอาไว้ว่าเพศของผู้หญิงนั่นเอง Climb and reach the ว่าช่ำลูกเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยให้ถูกหลักแล้วเนี่ยมันจะให้คุณอย่างมหาศาลที่จะรวมความสมคุณัว่าช่ำลูกให้ฟังขึ้นหนึ่งทำให้หน่วงเสียวปวดท้องน้อยหายไปตกขาวหายไปทําให้ผิวพรรณเต่งตึงอกเต่งตึงนะครับเวลากินว่างแล้วอกตึงเนี่ยอย่าตกใจนะครับผู้หญิงคนเราเอาอย่างนี้กันพอถึงวัยหนึ่งเนี่ยความรู้สึกใน ของอารมณ์ตางเพศ่ยมันจะน้อยลงแล้วท่านจะสังเกตได้เลยว่าคนที่อารมณ์ได้เสื่อมลมเนี่ยน้ําในช่องค,คอดจะแห้งไม่สามารถจะลุ่มหลับนอนได้เวลาหลับนอนแล้วมันจะเจ็บมากเพราะฉะนั้นอันนี้คือปัญหาครอบครัวนะครับบางทีครอบครัวแตกแยกได้ก็เพราะส่วนนี้เพราะฉะนั้นชมูญลูกก็จะให้คุณก็คือช่วยผู้หญิงเนี่ยที่มดความรู้สึกเนี่ยบมดความรู้สึกไม่มีอารมณ์เนี่ยท่านกินแค่เจ็ดวันนะครับ อาการเหล่านั้นจะกลับมาเหมือนส,อสาวๆแลว้วม้วนช้างมลุกเนี่ยเราสร้างมาโดยเฉพาะเนี่ยมันสามารถดับกลิ่นได้คนกินแล้วเนี่ยจะสามารถคุณจะมีกลิ่นปากกลิ่นตัวกลิ่นใต้ร่มผ้ากลิ่นเท้านะกลิ่นอะไรต่างๆในในในร่างกายจะหายไปหมดมันเป็นเรื่องการจงใจสร้างขึ้นมาไม่ใช่ธรรมชาติมีนะครับตรงนี้อยากจะขอบอกไว้เพราะนักวานช้างมูลุกที่ทำไปมากๆเนี่ยสรรพคุณที่ผมบรรยายตรงเนี้ย คนอื่นอาจจะไม่มีหัวว่านอาจจะต่างพันก็ได้เพราะว่าหัวว่านชัามลูกเป็นพันเดียวของผมของเราปลูกเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องว่านชมัมลูกให้คุณอย่างมาสารสับผู้หญิงให้ความมีสเสน่ห์นะครับแล้วเมื่อกินยาว่านชัมลูกคอนเสงร์กินนะกินหายไปแล้วนะกินปากกินลมหายใจใจ,ใจหอมมาก คนเขาตั้งชื่อผมหมอเทวดาเนี่ยจริงๆความรู้สึกผมน่ะมันความจริงมันมันไม่ใช่อ่ะแต่คนเป็นหมอมันอย่างเงี้ยท่านคนที่สันดาลเป็นหมอจริงๆนะชอบเอาชนะโลกค,คือจริงๆวัตทีเงินไม่สําคัญหรอกแต่ชอบต้องการแสดงความสามารถเราเป็นหมอที่มีวิชาแล้วมันเหนือคนอื่นเพราะนิสัยหมอเนี่ยจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับๆๆๆๆๆๆ ผู้หญิงเนี่ยธรรมชาติเด่ยครับมันสร้างมาจริงๆทุกคนมีความมีความสวยอยู่ในตัวนะครับมันอยู่ที่สวยตรงไหนธรรมชาติจะให้มีความสวยมาคือไม่ให้ความสวยมามาไม่ครบหรอกครับนะฮะผู้หญิงบางคนใบหน้าบางคนจมูกสวยบางคนตาสวยบางคนคิ้วสวยบางคนรูปรูปหน้าสวยนะฮะส่วนอื่นไม่สวยเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะนั้นถามว่าสุขภาพของผู้หญิงนะฮะธรรมชาติก็คือว่าหนึ่ง ต้องดูแล้วสะอาดความสะอาดเนี่ยทำให้สวยก่อนละผู้ชายเนี่ยอยากเข้า,เข,าเข้าใกล้หรือผู้หญิงพักพวกกเร็วหรือใครก็แล้วแต่อยากเข้าใกล้ความความสะอาดมาก่อนครับนะครับไม่เกี่ยวกับผิวดําขาวนะดําก็ทําความสะอาดกัดสะอาดได้ผิวก็สะอาดได้นะครับแต่สิง่งสิ่งหนึ่งที่จะบอกเหตนว่าสะอาดที่ชัดเจนคือว่ากลิ่นต้องไม่มีอย่าให้มีกลิ่นในทางที่ไม่ดี จะให้มีกลิ่นป่ากลิ่นลมหายใจกลิ่นผมกลิ่นตัวสิ่งเหล่านี้ใครมีก็แล้วแต่กณจะสวยเหมือนเทวดามันก็ลบไปหมดนะครับเพราะฉนั้นกลิ่นจะต้องไม่มีแล้วผิวพรรณต้องดีแล้วก็เป็นเป็นลูกผู้หญิงก็คือต้องมีความอ่อนหวานนะครับมีครอบครัวก็ต้องมีสเนสเน่ห์เสน่ห์คำนี้ก็คือหมายถึงว่าพูดจาเพราะอารมณ์เยือกเย็นนะครับ เสียงเสียงจะต้องฟังแล้วดูมันนุ่มหูแล้วก็เวลาเ,เวลามีความมีการหลับนอนกันเนี่ยอารมณ์ต้องสมบูรณ์นะครับต้องสมบูรณ์สิ่งเหล่านี้บางคนนะ่ะสวยนะสวยนะแต่ไม่มีเสน่ห์คือไม่องค์ประกอบไม่ครบนต่บางคนสวยแต่พูดไง่ายๆว่ากลิ่นมันไม่ดีะ คำว่ากลิ่นของคนไม่ใช่คุณแปลงฟันแล้วกลิ่นอย่างคุณไป่กลิ่นปากนะครับแล้วแปลงฟันมันจะหายนะครับไม่หายนะครับเวลาคุณแปลงฟันมันหายเดียวเดียวนะครับแต่ว่ากลิ่นตัวเนี้จะต้องร่างกายสะอาดนะครับเม <_ d ata> ื่อร่างกายสะอาดแล้วกลิ่นเนี่ยกลิ่นพูดลมลมของลมปากหรือจากหลอดลมเนี่ยพูดไปยังหอมเลยนะครับโดยไม่ต้องใ,ใช้ใชยยาอมเพราะน,นั่นคือเรื่องกลิ่นเพราะฉะนั้นคำว่าสุภาพผู้หญิงแล้วเมื่อเลือดลมดีแล้วกลิ่นก็ต้องไม่มี ว่านชงมดวลูกเนี่ยนะครับมีคนทําออกมาขายกันเยอะนะครับแต่อยากฝากท่านผู้ชมหน่อยนะครับแต่ลระโัติศาส์ที่ทามาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับชื่อเหมือนกันแต่ว่าเนื้อในของสมุนไพรที่ผสมผสมเข้าไปเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยสูตรใครก็สูตรมันของผมที่ผมอธิบายว่าต้องได้อย่างนี้แน่นอนได้สัมคุณแน่นอนเพราะผู้หญิงเนี่ยเมื่อกินแล้วท่านจะรู้สึกตัวเองเลยว่าว่านชงม้วลูกนะ่ะเป็นสิ่งที่ผู้หญิงต้องการ เรื่องสมุนไพรต้องหมอสิงครับ